ณวันนี้นาราเนี่ยได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนาราก็อยากจะขอ โอกาสให้ FC ของนาราเนี่ย รักนาราเหมือนเดิม คอยติดตามนาราคอย support นาราคอยดูคลิปนาราคอย เป็นห่วงใยเราตลอดเหมือนที่เคยผ่านมา แค่นี้นาราก็ดีใจแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งว่าเราขอโอกาสจากผู้ใหญ่ทุกคนเจ้าของแบรนด์เพราะว่าเราอยู่ในวงการนี้ได้เราก็แบบว่าเพราะว่าเราได้รีวิวเรามีได้จากการรีวิวขายสินค้าอะไรอย่างเงี้ยหนูก็อยากขอโอกาสสำหรับทุกๆคนที่ใครที่เอ็นดูหนู หรือว่าใครที่อยากรักนาราหรือว่าอยากให้โอกาสหนูเนี่ยก็ขอให้แบบจ้างงานหนูได้ หรือว่าอยากให้หนูทำอะไรหนูก็ทำได้หมดทุกอย่าง เพราะว่าหนูก็อยากหาเงินเพื่อไปใช้หนี้ทุกๆคนให้หมดไวที่สุด แล้วก็อยากขอโทษลูกหนี้ทุกคนด้วยกับสิ่งที่หนูหายไป การที่หนูหายไปอยู่ในที่หนูไม่อยากอยู่เนี่ยคือมันไปโดยที่หนูไม่ได้อยากไป แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกครั้งที่หนูออกมาเนี่ยหนูเชื่อว่าทุกคนจะต้องมั่นใจในตัวหนูว่าหนูเนี่ย จะต้องหาเงินไปคืนทุกๆคนได้ ขอทุกคนให้โอกาสหนู ขอให้ทุกคนเนี่ยรักนารา และหลังจากนี้นาราจะเป็นตัว ของนาราที่มอบสีสันมอบความตลก เป็นเด็กที่น่าเอ็นดู ของทุกๆคน ก็ยังไงฝากด้วยฝากติดตามนารานะคะ แล้วก็นาราจะพยายามคิดทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้ดีขึ้นอะไรเงี้ย เห็นว่าเทรนเพลงกำลังจะมาหนูก็ต้องทำเพลงแบบเขา หนูก็จะต้องสู้ทำทุกอย่างเพื่อให้ FC เนี่ยเห็นว่าอีนารามันเปลี่ยนแปลงไปจริงๆแล้ว แล้วก็ในเรื่องของอารมณ์ที่นาราเนี่ยเคยแบบโมโหร้ายหรือว่าเป็นคนที่แบบวีนอะไรอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยหนูก็จะ
คลิปที่จบไปค่ะเป็นคลิปช่วงท้ายๆนะคะของการไลฟ์วันนี้ค่ะ ได้มีโอกาสได้ไปทำงานร่วมกันกับนารา
ไปเปลี่ยนแล้วก็ทุกอย่างไม่ว่าใครจะไปคอมเมนต์อะไรหนูก็จะมองผ่านแต่ใครที่คอมเมนต์ดีหนูก็จะขอบคุณแล้วก็จะเอาคอมเมนต์เนี่ยทุกอย่างมาเป็นแรงผลักดันใช้ในชีวิตต่อไปค่ะ
เครปกระเทยนะคะบุคคลที่เคยสร้างไวรัลในโลกออนไลน์ค่ะอินฟลูเอนเซอร์ ระดับประเทศนะคะที่เคยช่วยเหลือผู้คนมามากมายเป็นล้านๆชีวิตค่ะคุณผู้ชม ต้องบอกค่ะวันนี้โชคดีมากๆเลยค่ะที่มีโอกาสได้ไปช่วยครูเจนนะคะจากพูดได้ไหมพี่จี้ค่ะแล้วก็พี่นนท์ค่ะจากรัชชาไลฟ์นะคะสปอนเซอร์รายใหญ่เลยค่ะวันนี้ที่ ได้นำนาราค่ะเคปกระเทยมา เปิดใจค่ะครั้งแรกแล้วก็ร่วมทำงานกันในครั้งนี้ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาการไลฟ์ในวันนี้ค่ะได้ทำงานร่วมกันกับน้อง น้องเป็นอีกหนึ่งคนเลยอะเราเป็นคนที่ดูคลิปนางเกือบทุกคลิปเลยนะก่อนหน้าที่นางจะเข้าไปอยู่ในนั้นนะคะก็ต้องบอกว่าเราเป็นแฟนคลับนางแล้วนางก็ทำให้เราร้องไห้ได้ในหลายๆคลิปมากๆจนชีวิตคนเราเนาะวันหนึ่งมันมาถึงทางตัน เราไม่ขออนุญาตพูดถึงตรงนั้นนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่วันนี้อยากจะบอกกับทุกคนเลยว่า โอกาสมันสำคัญกับชีวิตคนจริงๆนะเว้ย วันนี้เราได้เห็นโอกาสหลังจากที่น้องได้ออกมาจากในนั้นนะคะ นางยิ้มได้กว้างขึ้นแล้วนางโตจริงๆเว้ย นางโตขึ้นมากเลยอะคือ นางเป็นคนพูดอย่างมีวุฒิภาวะมากขึ้นใจเย็นมากยิ่งขึ้นพูดแบบมีผู้ใหญ่แล้วก็มีตรรกะมากยิ่งขึ้นเราดีใจที่เราได้เห็นคำพูดคำพูดหนึ่งที่นางพูดขึ้นมาในไลฟ์ว่าพี่รู้ไหมว่าหนูอยู่ในนั้นน่ะหนูคิดคอนเทนต์ทุกวันเลยว่าหนูจะออกไปหนูจะไปทำอะไรบ้างอะ นี่คือ คนที่อยู่ในนั้นนะแล้วเขาก็คิดตลอดเลยว่าตัวเองจะกลับมาแล้วทำให้คนน่ะน่าเชื่อถือแล้วก็คนกลับมารักนางได้ยังไงบ้าง เราไม่ต้องพูดถึงเนาะในวันที่คนคนหนึ่งล้มอะแต่แค่จะบอกว่า ถ้าเราเป็นเขาอะเราออกมาเราก็คงอยากได้โอกาส แล้ววันนี้ทุกคนเราเชื่อว่างานที่น้องจะได้หลังจากเนี้ยก็จะเป็นงานในลักษณะของการที่ไปไลฟ์ร่วมกันกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องสำอางค่ะคุณผู้ชมแต่จงอย่าเบื่อนะ อย่าเบื่อที่เห็นกลุ่มคนเหล่านี้ค่ะมาเพื่อที่จะมาไลฟ์ขายสินค้าจงสนับสนุนพวกเขาค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม ท้ายที่สุดแล้วสินค้าเหล่านี้คือสินค้าของคนไทย ยกตัวอย่างเลยค่ะวันนี้เราได้มีโอกาสทำงานร่วมกันกับพี่นนท์เนาะก็คือรัชชาไลฟ์ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้จักค่ะผลิตภัณฑ์ไฮยาที่อยู่ใน 7-Eleven นะคะ ไม่ได้ขายของแต่แค่จะบอกว่าวันนี้ดิฉันก็ได้มาด้วย นะคะรัชชานะคะเป็นผลิตภัณฑ์วิตซีซึ่งดิฉันไม่ได้เป็นอะไรกับเขานะดิฉันไม่ได้คือเราได้ผลิตภัณฑ์เขามาซึ่งทุกคนน่าจะได้เห็นในเซเว่นอยู่แล้วนะคะอันนี้ไม่ใช่การขายแต่แค่จะมาบอกอะไรอย่างหนึ่งกับทุกๆคนนะนี่ทุกคนน่าจะเคยเห็นในเซเว่นนะคะพี่นนท์ถือเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เราเองก็เป็นเด็กบางแสนเราอยู่วังมุกแลนด์เหมือนกันและเราก็เคยเจอกันที่ Walking Street ค่ะแต่ว่าน่าจะนานมากแล้วเพราะดิฉันก็เด็กมอบูเหมือนกันนะคะน่าจะแบบเฉียดเฉียดกัน พี่นนท์คือเป็นคนสู้ชีวิตมากค่ะทุกคนเป็นคนที่ขายของตลาดนัดแล้ววันนี้ค่ะมี มูลค่าธุรกิจเป็นพันพันล้านนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสไปร่วม รัชชาคเนศวรเนาะเมื่อปีที่แล้วนะคะเราจะบอกทุกคนว่าสินค้าเหล่านี้ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทย ถ้าวันหนึ่งเราจะสนับสนุนเราควรซื้อสินค้าเหล่านี้มากๆเลยนะ เพราะอะไรรู้ปะเพราะผลิตภัณฑ์เหล่านี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทย แล้ววันนี้นาราเองก็ออกมาแล้วก็พี่นนท์เนี่ยคือคนแรกที่จ้างงานนาราเมื่อก่อนที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ครั้งแรกนางโชว์รูปให้เห็นเว้ยฉันเลยแบบ โอกาสเมื่อคนอยากได้โอกาสก็ต้องมีคนที่ให้โอกาส สิ่งที่เราพูดมาค่ะทั้งสองคนนี้คือบุคคลที่ทำให้เราได้เห็นว่าการให้โอกาสในสังคมมันสำคัญมากเว้ยสำหรับโลกเราในทุกๆวันนี้นะ เพราะสิ่งสำคัญที่สุดเลยการใช้ชีวิตของคนเราถ้าเราไม่ได้โอกาสแล้วถ้าวันหนึ่งเรา ไม่มีโอกาสเหลือแล้วว่า มันคือความอัปยศของสังคมมันเป็นการที่มึงจะตื่นไปทำไมอ่ะเมื่อชีวิตมึงเดินออกไปข้างนอกแล้วมึงไม่มีโอกาสแล้วอ่ะ ชีวิตคนเราถ้าวันหนึ่งเดินมาแล้วต้องการที่จะให้โอกาสเราเลยอยากจะบอกกับทุกๆคนนะจงอย่าเบื่อถ้าเห็นคนที่ทำผิดแล้วไปไลฟ์ขายสินค้า จงคิดเสมอว่าสินค้าเหล่านั้นคือสินค้าของคนไทย ทุกวันนี้ค่ะแอปพลิเคชันเราที่เรามีอยู่ในโทรศัพท์อะมันดึงเงินเราออกจากประเทศเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ถ้าวันนี้เราเข้าเซเว่นแล้วเรายังคงซื้อผลิตภัณฑ์ของคนไทยนี่คือสิ่งที่น่า สนับสนุนนะคะ เพราะท้ายที่สุดแล้วเงินก็จะยังคงอยู่ในประเทศนะคะแล้วก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์และสินค้าของคนไทยด้วยกันเอง นาราทำให้เราได้เห็นค่ะว่า คำพูดของน้องหลายๆคำวันนี้มันตอกย้ำได้เลยว่า มันมีวันที่เราหน้ามืด มันมีวันที่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องเดินหน้ายังไงต่อไปบ้างมันมีวันที่เราไม่รู้ว่าเราต้องใช้ชีวิตยังไงบ้างแต่ท้ายที่สุดแล้วอะ เราจง เดินหน้าและใช้ชีวิตต่อไป อย่าไปนับวันเลยการที่เราอยู่ในนั้นอย่าไปนับวันนางมานับวันคือวันสุดใกล้ๆสุดท้ายแล้วที่นางจะได้ออก1ปีกับอีก1เดือนกับอีกนางพูดได้เป็นวันเลยอะเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีอะ นางจำได้ทุกวัน นะคะ แล้วเราจงให้โอกาสค่ะถ้าวันหนึ่งที่เรามีโอกาส เราจงสนับสนุนกันค่ะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า ถ้าเราให้โอกาสเขาไปแล้วอะ แล้วถ้าสมมติว่าในอนาคตเขายังคงทำอีกอะ โอกาสพวกเรามันมี limit อยู่แล้วแต่นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเราก็คงจะจงให้โอกาสและนึกถึงวันที่เขาทำคุณงามความดีไว้เพราะนาราคือคนที่ทำความดีไว้กับเมืองไทยเยอะมาก ในวันที่มีผู้ป่วยโควิดต้องการสนามภาพนั้นยังคงติดตาอยู่กับคนไทยหลายๆคนอยู่แน่นอน นะคะภาพที่น้องไปทำเตียงสนามให้กับใครหลายๆคนที่เป็นคนตกทุกข์ได้ยากการที่นางเอาเงินไปแจกถึงแม้ว่าจะเป็นการ สนับสนุนสินค้าทางการตลาดหรืออะไรต่างๆหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ แต่จงรู้ไว้ค่ะว่านี่คือการให้ และจงอย่ามีข้อแม้ว่าเอ้ามึงก็ขายของไง ก็ขายของไงแต่ว่าทุกวันนี้ ถ้าเราไม่มีกลุ่มคนเหล่านี้ในการที่จะสนับสนุน หรือว่าไม่มีคอนเทนต์ต่างๆเหล่านี้ที่อยู่ในโลกออนไลน์อะ โลกเรามันจะไม่น่าอยู่เลยนะเว้ย การที่เราได้เห็นหรือเราได้เสียน้ำตากับคลิปต่างๆเหล่านี้ต่อให้มันเป็นคลิปที่ทำเพื่อ อินฟลูเอนเซอร์ก็ตามอะแต่จงรู้รับรู้ไว้ว่ามันอาจจะทำให้เรายิ้มได้หรือว่าเสียน้ำตาได้ก็จงยิ้มแล้วก็เสียน้ำตาไปกับมัน เพราะท้ายที่สุดแล้ว วันหนึ่งที่เราขาดคนแบบนี้ไปในสังคมอ่ะ มันคิดถึงนะเว้ยฉันคิดถึงคลิปถึงนะคิดถึงคลิปนางมากแล้ววันนี้ได้มีโอกาสได้เจอนางแล้วก็ได้เห็นรอยยิ้มของนางที่กว้างขึ้นขออวยพรค่ะชีวิตหลังจากนี้ขอให้พบเจอแต่เรื่องราวดีๆค่ะแล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ทำให้ทุกๆวันของการทำงานหลังจากนี้ค่ะได้ใช้หนี้ แล้วก็ใช้หนี้ให้หมดแล้วก็เดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปสังคมพร้อมให้อภัยค่ะแล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะ See you บ๊ายบาย ขอบคุณพี่นนท์ด้วยนะคะได้ของมาเต็มเลยขอบคุณค่ะ